สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาดูวิธีวางผ้ากันค่ะ ไหล่ข้างเดียวอย่างนี้จะวางผ้าไม่เหมือนกับปกติที่มีไหล่สองข้าง เราจะพลิกแพทเทิร์นด้านถูกเนี่ยขึ้นมานะคะ ให้เรามองเห็นด้านถูก ไม่งั้นมันก็จะกลับข้างค่ะ ผ้ากาวนี้เราอัดสีอะไรก็ได้ ถ้าเป็นผ้าหนาๆอย่างนี้ เราจะวางชิ้นที่ยาวที่สุดก่อนนะคะ แล้วด้านข้างตรงนี้จะเป็นตะเข็บข้างแล้วเผื่อสักนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว เอาไว้ขยายได้เวลาคับหลวมอะไรอย่างนี้ วงแขนก็ไม่ต้องเผื่อมากค่ะ แล้วเราก็วางเรียงไปเรื่อยๆไล่ตั้งแต่ความยาวลงไปนะคะ ชิ้นที่ยาวที่สุดแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆวางแต่ละชิ้นเราต้องเผื่อตะเข็บด้วยนะคะตะเข็บข้างตะเข็บกลางหลังจะเท่ากันประมาณ2นิ้วถึง นิ้วครึ่งถึง2นิ้ว ส่วนตรงที่ไม่ใช่ตะเข็บข้างกับกลางหลังเราก็เผื่อแค่ครึ่งนิ้ว ตรงนี้ตะเข็บข้าง เผื่อไว้ วางผ้าอย่าให้มีเศษผ้าเหลือนะคะค่อยๆหาวาง ลองเรียงดูว่ามันจะพอดีกันตรงไหน อย่าให้ผ้าเหลือเยอะ ทุกชิ้นเราจะวางให้ ด้านถูกขึ้นนะคะ ผ้านี้ก็คือผ้า ชั้นนอกนะคะผ้าชั้นนอกแล้วมาวางคว่ำลงเอาผ้ากาวไว้ด้านล่างนะคะ เราก็วางเรียงไปตะเข็บข้างกับกลางหลังจะประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วเผื่อตะเข็บ นอกนั้นเราจะเผื่อตะเข็บแค่ครึ่งนิ้วหรือว่าเซนครึ่งนั่นแหละค่ะช่องนี้จะเป็นช่องเล็กๆนะคะเซนครึ่ง มีตะเข็บข้างตรงนี้จะ2เซน2นิ้ว ตะเข็บกลางหลังนี่ กลางหลังแล้วก็ชายแล้วก็ตะเข็บข้าง เราจะเผื่อนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว เรียงผ้าดู ครบทุกชิ้นแล้ว ครบทุกชิ้นเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดตะเข็บก็ควรจะให้เสมอๆนะคะเวลาเย็บจะเย็บง่าย แล้วช่วงไหล่นี้จะมีรอยต่อแล้วก็เผื่อเหมือนกันเผื่อเป็นตะเข็บใหญ่นิ้วครึ่งถึง2นิ้ว เผื่อไว้เลยค่ะ ตะเข็บข้างถ้าเราไม่แน่ใจเราขีดก่อนนะคะ ใช้ชอล์กขีดถ้าเรามือไม่แม่น ส่วนมากถ้าเป็นช่างใหม่ก็จะมือไม่เที่ยง ปลายไหล่เราต้องเผื่อนะคะไหล่ฝั่งนี้2นิ้วฝั่งนี้ก็ต้อง2นิ้วตะเข็บข้างก็เหมือนกันนะคะต้องเท่ากัน ด้านหน้ากับด้านหลัง ไหล่2นิ้ว ตะเข็บตรงนี้ก็ครึ่งนิ้วพอค่ะ ถ้าเราตัดหนาๆตัดใหญ่เกินไปเวลาเย็บมันตีโค้งไม่เข้า เราก็ต้องตัดให้เล็ก ตรงนี้เราจะไม่ได้เอาไว้ขยายนะคะ ตรงส่วนที่เราไว้ขยายก็คือส่วนที่เรา เว้นไว้2นิ้วนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนั่นเอาไว้ขยายได้ ถ้าเป็นตามเกล็ดอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องค่ะ ตรงแหลมๆอย่างนี้ต้องตัดให้มันเลยขึ้นไปเลยนะคะ ตัดเลยขึ้นไปนี่เลยขึ้นไปนี่ไม่ใช่ตัดตรงอย่างนี้นะคะ ตามมุมอย่างนี้ ตัดให้มันแหลมขึ้นไปจะได้ไม่แหว่ง เวลาเราเย็บมันจะได้ตะเข็บไม่หาย ช่วงที่เป็นมุมแหลมๆอย่างนี้ต้องระวังนะคะตัดขึ้นไปมุมอย่างนี้ค่ะแหลมขึ้นไปนี่เลย ถ้าเราตัดตะเข็บเสมอมันก็จะดูสวยนะคะ ด้านข้างเราเผื่อเยอะๆอย่าลืม อันนี้เป็นผ้าตัวนอกนะคะผ้าตัวนอกเราเอามาวางคว่ำลงเอาผ้ากาวไว้ด้านล่าง แล้วเอาแพทเทิร์นมาวางให้เห็นรอยที่เราขีดแพทเทิร์น รอยด้านถูก ตรงนี้เหลือนิดหน่อยตรงนี้เหลือเยอะ นี่คือด้านบนเราทำลูกศรไว้ เวลาเย็บเราจะได้ไม่งง ตรงชายเราเผื่อ2นิ้วนะคะไว้พับชายเวลาเย็บ ตรงนี้ตัดข้างบนจะตัดเหลือแค่ ครึ่งนิ้ว ชายแล้วก็2นิ้ว เวลาตัดต้องมีสตินิดนึงนะคะจำตะเข็บให้ได้ว่าอันไหนเป็นตะเข็บไหน และทีนี้เราก็มาดูตอนตัดซับในด้วยนะคะ ถ้าเราตัดซับในเรายังไม่ต้องแกะเข็มหมุดออกนะคะ เราจะเอาไปประกบกันไม่อย่างนั้นมันจะกลับหลัง มันจะไหลไปอยู่คนละซีก มันมีโอกาสไหลอยู่คนละซีกได้ ตรงแหลมๆอย่างนี้เราตัดตรงไปเลยนะคะ กลางหลังเราก็เผื่อตะเข็บเยอะๆไว้ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็มาเรียงดูนะคะ ว่ามันครบไหม อันนี้คือด้านหน้าด้านหน้าครบแล้ว เช็คดูค่ะ แล้วก็เราก็มาเช็คด้านหลังว่าครบไหม วางอย่างนี้นะคะดูตะเข็บอันนี้เป็นซิป เวลาเย็บเราก็ไปติดซิปตรงนี้ ซิปกลางหลังเราเช็คดูเราก็จะรู้ว่าไม่มีชิ้นไหนที่มันกลับข้าง วางผ้าถูกข้าง เช็คดูโดยรอบแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาวางซับในค่ะ ซับในเราก็จะเอาด้าน ผ้ากาวคือที่ร้านชนีก็จะเป็น ผ้ากาว ผ้าซับในเราก็อัดกาวผ้าชั้นนอกเราก็อัดกาวนะคะ เราก็จะเอาด้านผิดกับด้านผิดนี่ชนกันประกบกัน ถ้าเราไม่ประกบกันมันก็จะมีโอกาสที่จะตัดผิด บางทีซับในไหล่ซ้ายแต่ว่าชั้นนอกไหล่ขวา ต้องประกบกันทุกครั้งแล้วเราก็มาวางเรียงเรียงเรียงคว่ำหากัน คว่ำหากันแล้วเราก็ตัดเท่ากับแผ่นบนเลยค่ะ อันนี้จะไม่ยากนะคะ ตอนตัดซับในไม่ยาก เราจะวางผ้าให้เหลือตะเข็บให้เหลือช่องว่างน้อยที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าผ้าเราจะมีเยอะแยะแต่ว่าเราก็ประหยัดผ้าไว้ก่อนให้เป็นนิสัยติดเป็นนิสัย ไม่ให้มีช่องโหว่เยอะ วางให้ติดกันให้หมดเหลือให้เหลือเศษน้อยที่สุด ต่อให้เรามีผ้าเยอะเราก็วางผ้าให้ประหยัดไว้นะคะ พอเราวางประกบได้ทุกชิ้นแล้ว เราก็ มาเช็คดูว่าเราใช้ผ้าไปเท่าไหร่ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราใช้ผ้าไปเท่าไหร่ อันนี้ไซส์ใหญ่มาก110 เซนเมตรกว่าๆไซส์ อก45นะคะ สะโพกก็55แล้วเราก็มาตัดให้มันเท่ากันกับ ซับในกับซับนอกนี่ให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นวิธีตัดเสื้อที่มันมีสองข้างไม่เท่ากัน คือไหล่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นเกาะอกอย่างนี้ค่ะ เราจะต้องมาตัดประกบกันอย่างนี้ มันมีทั้งซ้ายทั้งขวาเวลาทำแพทเทิร์นเราก็ทำเต็มตัวนะคะ ทำฝั่งซ้ายด้วยฝั่งข้างขวาด้วย เราจะตัดประกบกันอย่างนี้นะคะ ประกบกันอย่างนี้ นี่ก็เป็นวิธีที่ไม่ให้ไหล่สลับกันเวลาตัดชั้นนอกกับชั้นใน มันเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ขอบคุณที่ติดตามช่องชนีเวดดิ้งด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าถ้าอยากได้แบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านข้างล่างนะคะ หรือว่าจะเรียนออนไลน์กับชนีเวดดิ้งก็ได้นะคะ มีสอนคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ สอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม พบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ